Good morning, everyone. Welcome to นีเวีย Nivea กระปุกสีฟ้า สวัสดีนะคะ พี่น้อง ผู้ที่รับชมคลิปนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นีเวียครีม นีเวียครีมกระปุกสีฟ้านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมายาวนานแล้วนะคะ ประวัติของครีมนีเวียเนี่ย ทางดิฉันทำ ทำคลิปไว้แล้วนะคะในช่องไปหารับชมรับฟังกันได้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนีเวียประเทศไทยจำกัดนะคะ ที่ได้มีเว็บไซต์บอกข้อมูลนี้ให้กับ ผู้บริโภคนะคะ ได้รับรู้นะว่า นีเวียเราเนี่ย มีประวัติในการที่เกิดสินค้าขึ้นมาเนี่ยได้อย่างไรนะคะ ทีนี้เช้านี้เราจะมาทำอะไร เราก็จะมาบำรุงผิวหน้านะคะ แล้วก็บำรุงผิวมือนะคะ ไปด้วยกันเลยนะ เนี่ย ใช้แล้วแบบดีจริงๆนะคะ ถ้าเราวางไว้ในอุณหภูมิห้องอ่ะ มันไม่ละลายนะ ซึ่ง มันยังใช้ได้นานมาก แล้วก็ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ เพราะว่าเนื้อครีมเขาเข้มข้นมากนะคะ เอาละ แต่ก่อนเนี่ย ดิฉันไม่แน่ใจนะว่าจะใช้กับผิวหน้าได้ เพราะว่า อย่าลืมนะคะ บรรจุภัณฑ์น่ะเขามีคำเตือนเนาะเขามีวิธีการใช้ว่า ใช้กับผิวกาย แต่ทีนี้เนี่ยเห็นยูทูบเบอร์หลายท่านก็เอามาประยุกต์ใช้นะคะ ใช้กับผิวหน้า ก็คือเอามามาร์กหน้าก่อนนอนเนาะ ทีนี้ ส่วนของดิฉันเนี่ยได้ทดลองใช้บำรุงเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อครีมเขาเนี่ย เข้มข้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทาบำรุงเนี่ยเหมือนเราทา base รองพื้นนะคะ เหมือนทาครีมรองพื้นแต่นี่คือครีมบำรุง มันก็จะได้เขาเรียกว่าเป็นฟิล์ม เป็นการปกป้องผิว ชั้นกำพร้านะคะ หนึ่งชั้นก่อนที่เราจะ ลง ผลิตภัณฑ์อื่น เช่นจะลงพวกครีมกันแดด นะคะ หรือว่า ตัว แป้งนะคะ ที่จะใช้ในการแต่งหน้า โดยส่วนตัวเนี่ยไม่ชอบแต่งหน้านะคะ มันก็เลยส่งผลให้ผิวเนี่ยได้รับ แสงแดดโดยตรงเนาะ แล้วก็ได้รับ พวกฝุ่นละอองต่างๆนะคะ เวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ งั้นมันก็เลยเกิดปัญหาเห็นไหมคะ ผิวจะมีรอยกระนะคะ มีเม็ดสีผิวที่มาสะสมเป็นเป็นจุดๆ เป็นแต้มๆนี่นะคะ รอบๆบริเวณโหนกแก้มตรงนี้ นะคะ แล้วก็ตอนนี้ดิฉันอายุ ห้าสิบสี่ ปีใช่ไหม มันก็เลยมีการสะสมของเม็ดสีนะคะ เยอะในบริเวณที่เราโดนแสงแดดบ่อยๆ นี่แหละผลของการที่เราไม่ป้องกันตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสาวๆนะคะ ที่รักสวยรักงามเนาะ พอเราอายุมากเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้นะคะ ผิวบริเวณโหนกแก้มมันจะแห้งค่ะ มันเป็นธรรมชาติคืออีลาสติก อีลาสตินเนาะ ความยืดหยุ่นก็น้อยลง แล้วก็ ตัวคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะคะ มันก็จะบางลง เผลอๆไม่มีด้วยนะ เราก็จะสังเกตเห็นริ้วรอยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีครีมบำรุง แต่ครีมบำรุงยังไงก็แล้วแต่นะคะ มันได้แต่ผิวชั้นนอกนะคะ ผิวชั้นหนังกำพร้าเนาะ เราก็ต้องทานบำรุงด้วยนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ที่มีคอลลาเจน มีวิตามินนะคะในการบำรุงผิว แล้วก็ที่สำคัญผิวเราก็ต้องได้รับการโดนแสงแดดยามเช้าบ้างนะคะ แต่ไม่ใช่แสงแดดที่มีรังสี ยู วี เนาะ มันก็จะได้เสริมสร้างความแข็งแรงของผิวนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้เองนะคะ ไม่ยากนะคะ เห็นไหมคะ หน้าดิฉันจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะ เนี่ยพอวัยเยอะนะคะ บริเวณนี้จะแห้ง เราสังเกตได้นะว่าคนผิวแห้งดูยังไง มีริ้วรอย แล้วก็มีตรงนี้นะคะ เม็ดสีมันจะมารวมกันเป็นกระ เป็นกระนะคะ เป็นเหมือนเอ่อขี้แมงวันแต่ไม่ใช่นะ อันนี้จะเรียบนะคะ ไม่ได้นูนขึ้นมาเป็นเนื้อนะคะ ถ้าเป็นเอ่ออ่าโอเคนี่เห็นไหม ใต้ตาเนี่ยเยอะเลย เกิดจากในอดีตเราตอนเป็นวัยรุ่น หรือตอนที่เราหนุ่มสาววัยทำงานนะคะ ส่วนหนึ่งคือเราบำรุงแต่บำรุงไม่ถูกต้องเนาะ <laughs> ถ้าเราทาเครื่องสำอางแต่งหน้านะคะ เราต้องล้างให้ออกให้หมดจด ถ้าเหลือคราบมันตกค้างอยู่ในรูขุมขนเนี่ย มันก็จะอุดตันใช่ไหม ก็เกิดสิวอีก หลายเรื่องนะคะ ผู้หญิงเรา แต่ตอนนี้ด้วยวัย ห้าสิบสี่ ปีนะคะ สิวไม่มีหรอกค่ะ บนบนนี้ก็เป็นผดนิดหน่อย เนื่องจากว่าเราไว้หน้าม้าเนาะ ผมมันปกหน้ามันทำให้เกิดการ เอ่อ เขาเรียกว่าร้อนนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ผมยาวแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมไปหาครีมนีเวียติดไว้ที่บ้านนะคะ ฉุกเฉินนะ ถ้าสมมุติว่าตัวผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ หรือบำรุงผิวกายหมด ผิวแห้งกร้านเนี่ยช่วยได้เยอะนะคะ นี่ ซึม ซึมนะคะ เห็นไหม เนื้อเขาแบบดูเหมือนจะข้นนะคะ แต่พอเราทาแล้วมันซึมดีอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ แอดมินเนี่ย ผิวเริ่มแห้งแล้วเนาะ ถ้าใครเป็นคนที่ผิวฉ่ำ ผิวฉ่ำน้ำเนี่ย ทาไปอาจจะมองว่า เออ อันนี้มันจะเหนียวไปเนาะ แต่นี่ไม่เลยค่ะ ไม่รู้สึกเหนียวนะคะ มันพอดีเลยอะ่ะ มันรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ต่างประเทศ <laughs> แล้วก็บำรุงนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็บำรุงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปจับประตูนะคะ ขึ้นรถ หรือว่าเปิดประตูนะคะ หรือว่าผลักประตูนะ มือเราก็ต้องไปสัมผัสใช่ไหม อ่า โหรถเมล์นะ หยิบจับอะไรก็แล้วแต่นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนี่ มีอันนี้แนะนำ ตัวนี้เป็นโฟมล้างมือนะคะ แอนตี้แบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ Purely Z by ซูเรียนค่ะ มาแนะนำนะคะ พอดีว่ามีญาตินะคะทำซูเรียน <laughs> ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ขวดนี้ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนะคะ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปฝากเบอร์โทรไว้นะ แล้วเดี๋ยวจะโทรกลับนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็จากกันแล้วนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครอง